เรียกว่ามีข่าวดีให้แฟนๆได้กรี๊ดกันรัวๆอีกแล้วค่ะ เมื่อล่าสุด Celine ได้ปล่อยจิวเวลรี่คอลเลกชันที่งานนี้ก็มีน้องลิซ่าคนเก่งของเราเป็นนางแบบ และต้องบอกเลยค่ะว่าลุคนี้ของน้องลิซ่าพร้อมกับคอลเลกชันจิวเวลรี่ของ Celine ก็ mix and match ออกมาได้ลงตัวแบบสุดๆเลยค่ะ และลุคนี้ก็เป็นอีกลุคนึงที่เผยให้เห็นความเท่ของน้องลิซ่าด้วยการใส่แจ็คเก็ตยีนสุดเก๋และกางเกงหนังสีดำสุดคลาสสิกและก็ยิ่งเพิ่มความโดดเด่นด้วยจิวเวลรี่ของ Celine ที่ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอหรือสร้อยข้อมือ หรือแม้แต่แหวนก็มีความเก๋มากๆค่ะ ซึ่งงานนี้แฟนๆต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Celine มีความเปลี่ยนแปลงไปมากมาย หลังจากที่น้องลิซ่าเข้ามาเป็น จี บี เอ คนแรกและคนเดียวของ Celine ค่ะ โดยจะสังเกตได้ว่าคอลเลกชันต่างๆที่ออกมาในช่วงหลังๆนี้ จะเน้นความสดใสและความเป็นวัยรุ่นมากขึ้น ซึ่งก็ทำให้เหมาะกับน้องลิซ่าที่เป็น จี บี เอ ของแบรนด์เป็นอย่างมากค่ะ เรียกว่าเป็นคอลเลกชันซัมเมอร์ที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับทุกชิ้น เหมือนทำขึ้นมาเพื่อน้องลิซ่าโดยเฉพาะเลยค่ะ และมาอัปเดตความน่ารักของน้องลิซ่าผ่านเลนส์กล้องของคุณแม่กันบ้างค่ะ ซึ่งถือว่าการกลับเมืองไทยของน้องลิซ่าในรอบ สาม ปี ได้สร้างรอยยิ้มให้ครอบครัวและแฟนคลับเป็นอย่างมากค่ะ และงานนี้น้องลิซ่าก็มีความสุขมากๆ เห็นได้จากภาพสบายๆของน้องลิซ่าที่ถูกเปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งก็ทำให้แฟนๆเอ็นดูกันได้ตลอดค่ะ โดยเฉพาะเซตภาพจากอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณแม่จิตทิพย์ที่ถ่ายลูกสาวในหลากหลายมุม พร้อมกันนี้คุณแม่จิตทิพย์ก็ได้แชร์ให้แฟนๆทั่วโลกได้ชมถึงความน่ารักของน้องลิซ่าและความอบอุ่นของครอบครัวอีกด้วยค่ะ ซึ่งล่าสุดคุณแม่จิตทิพย์ก็ได้เผยให้เห็นอีกมุมหนึ่งที่น่ารักของน้องลิซ่ากับภาพของน้องลิซ่ากับน้องหมาสี่ขาที่แสนน่ารัก ซึ่งงานนี้เมื่อแฟนๆเห็นแล้วก็ต้องร้องงุ้ยกับความน่ารักของน้องลิซ่าและโมเมนต์สบายๆที่เธอได้อยู่กับน้องหมาค่ะ ซึ่งความน่ารักของน้องลิซ่าในครั้งนี้ก็น่ารักจนแฟนๆต้องเม้นเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าอิจฉาน้องหมาจะบาปไหมนะเรียกว่าการกลับมาเมืองไทยของน้องลิซ่าในครั้งนี้ก็ได้เผยให้เห็นถึงโมเมนต์ทั้งความน่ารักและความอบอุ่นที่น้องลิซ่าได้มาอยู่กับครอบครัว เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง memory ที่แฟนๆยกให้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของน้องลิซ่าเลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ